If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน รวมถึง FC ช่อง Roung24 Channel ด้วย แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีประสบการณ์สยองขวัญ หลอนเพราะ GPS เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา คุณเพชรมีเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กอยู่2 คน ชื่อคุณเอกับคุณเดี่ยว เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว คุณพ่อของคุณเอได้เสียชีวิต และจัดงานศพที่บ้าน ซึ่งอยู่คนละอำเภอกับคุณเพชรและคุณเดี่ยว คุณเพชรและคุณเดี่ยวจึงเดินทางไปบ้านคุณเอ โดยที่ไม่รู้จักเส้นทางมาก่อน แต่คุณเอก็ได้บอกทางไว้คร่าวๆ คุณเพชรจึงขับรถไปตามทางที่คุณเอบอก โดยมีคุณเดี่ยวนั่งมาด้วย จนไปถึงจุดหนึ่งที่คุณเพชรชักเริ่มไม่แน่ใจ จึงได้ให้คุณเดี่ยวเปิด GPS ในโทรศัพท์ดู และตาม GPS ไป เป็นถนนใหญ่หลายเลน สักพัก GPS พาเข้าไปในซอยเล็กๆ เป็นถนนลูกรัง ไม่มีไฟ สองข้างทางจะเป็นสวนอ้อยที่เก็บเกี่ยวแล้ว จึงเห็นเป็นลานโล่งกว้าง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้ระยะหนึ่ง ประมาณ10 นาที เจอทางสามแยกตัววาย GPS บอกให้เลี้ยวไปทางซ้าย คุณเพชรจึงได้เลี้ยวซ้าย แล้วตรงเข้าไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอสามแยกอีกที มีต้นจามจุรีใหญ่ๆ อยู่ตรงทางแยก กิ่งก้านแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ GPS จึงบอกให้เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ขับไปได้สักระยะหนึ่ง ก็ไปเจอเข้ากับโรงงานอะไรสักอย่าง ดูเก่าๆโทรมๆใหญ่มาก อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยโรงงานไปหน่อยหนึ่ง จะเป็นดงอ้อยสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทาง มีซอยอยู่ทางซ้ายมือ เป็นซอยเล็กๆที่รถผ่านเข้าออกได้แค่คันเดียว GPS บอกให้เข้าไปในซอยนั้น คุณเพชรและคุณเดี่ยวที่ไม่รู้ทาง จึงจำเป็นต้องตาม GPS ไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเวลาประมาณ6 โมงเย็น ท้องฟ้าชักเริ่มมืดลงทุกที คุณเพชรขับตรงเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงถนนก็ชักจะแคบลงทีละนิดทีละนิด จนด้านข้างของตัวรถชนกับใบอ้อยส่งเสียงแกร่งแกร่งแกร่งไปตลอดทาง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้ไม่นาน มีลุงแก่ๆคนหนึ่ง ผิวคล้ำๆ เดินถือมีดยาวออกมาจากดงอ้อยข้างทาง คุณเพชรต้องหยุดรถจนตัวโก่ง ลุงคนนั้นเอามีดชี้หน้าแล้วบอกว่า เอ็งออกไปเดี๋ยวนี้เลย เข้ามาในสวนของข้าทำไม คุณเพชรตกใจมาก จึงได้ถอยรถยาวออกมา แล้วพูดคำหยาบแบบอารมณ์เสียอยู่ในรถ จนออกมาจากซอยแคบๆได้ จึงคิดว่าจะขับรถกลับไปทางเดิมก่อน ระหว่างทางก็บ่นให้เพื่อนฟังไปเรื่อยๆ เพราะยังฉุนไม่หาย จนกลับมาถึงสามแยกที่มีต้นจามจุรี ปรากฏว่าเห็นลุงแก่ๆคนที่ถือมีด นั่งอยู่บนต้นจามจุรี ลักษณะตอนแรกที่เห็นเป็นคนผิวคล้ำๆ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนตัวซีดขาวเหมือนไม่มีเลือด ใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความโกรธ จ้องหน้าคุณเพชรกระเม็น คุณเพชรใจหายวูบ สั่นไปทั้งตัวเพราะความกลัว วิ่งกระจายไปทั่วร่างกาย นึกในใจว่าอยากกระโดดลงมานะ พอขับรถใกล้เข้าไปเรื่อยๆ ลุงที่นั่งอยู่บนต้นไม้ทำท่าจะกระโดดลงมาใส่ คุณเพชรตกใจจนเหยียบคันเร่งมิด จนรถพุ่งออกไปข้างหน้า ใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่ตลอดเวลา พยายามมองกระจกหลัง แต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดตามหลังมา มีแต่ความมืดที่เกาะอยู่ทั่วบริเวณ จนมาถึงสามแยกตัววาย แต่ด้วยความที่ยังตกใจต่อเหตุการณ์ที่เจอ จนไม่สามารถคุมรถได้ในขณะนั้น จึงพุ่งลงข้างทาง คุณเพชรและเพื่อนตกใจมาก รีบลงจากรถ ปรากฏว่ารถพุ่งไปชนเข้ากับศาลไม้ข้างทางจนพังเละทั้งศาล คุณเพชรใจสั่นตลอดเวลา พยายามคุมสติ ถอยรถออกมาจากข้างทาง แล้วขับรถกลับไปที่ถนนใหญ่ คุณเพชรวนขับรถกลับไปทางเดิมประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ยังออกไม่พ้นจากสวนอ้อยโล่งเตียน มืดทึบและเงียบสงัดไปทั่วบริเวณ บางครั้งไฟหน้ารถก็เบาบ้างสว่างบ้าง เหมือนกับมีเงาอะไรบางอย่าง วิ่งมาบังอยู่ตรงโคมไฟหน้ารถเป็นระยะระยะ ความเงียบและเหตุการณ์ที่ผิดปกติต่างๆ สร้างความกดดันและความกลัวของคุณเพชรให้ทวีคูณยิ่งขึ้น จนสุดท้ายคุณเพชรทนต่อไปไม่ไหว จึงได้หยุดรถแล้วเดินลงมาก้มกราบขอขมาอยู่ตรงกลางถนน จากนั้นก็เดินขึ้นรถแล้วขับต่อไปได้ประมาณ5 นาที ก็เจอคุณเอขับรถสวนทางเข้ามาพอดี จึงได้พากันออกไปจากที่นี่ พอไปถึงที่งานศพ คุณเพชรและคุณเดี่ยวก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะยังคงใจสั่นไม่หาย บอกคุณเอว่าเดี๋ยวจะมาอีกทีวันเผา คุณเพชรกลับมาถึงบ้านก็มีอาการไข้ขึ้นสูงได้แต่นอนอยู่กับที่แล้วคืนนั้นคุณเพชรฝันว่ากำลังยืนอยู่ตรงที่เอารถไปจนศาลมียายแก่ๆคนหนึ่งนอนอยู่ข้างศาลเลือดเต็มตัวแล้วชี้หน้าคุณเพชรในขณะที่นอนจมกองเลือดอยู่พูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังสำลักเลือดว่า เอ็งจุนข้าทำไมไหนเอ็งบอกว่าจะมาเอาศาลมาทำให้ข้าใหม่ แล้วยายแก่ๆก็ค่อยๆพลิกตัวนอนคว่ำใช้สองมือคลานลากลำตัวที่มีแต่เลือดเข้ามาหาคุณเพชรเลือดไหลออกจากปากตลอดเวลาและเหมือนจะมีเสียงหลุดออกมาว่าเอ็งรีบมาเลยนะ คุณเพชรตกใจตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยังนอนอยู่ในห้องคิดว่ามันคงเป็นแค่ฝันคงไม่มีอะไรช่างมันก่อนจึงได้ลงไปหาอะไรทานข้างล่างพอเดินลงมาถึงชั้นล่างผ่านประตูหน้าบ้านปรากฏว่ายายแก่ๆในฝันยืนชี้หน้าอยู่ตรงประตูทำปากขมุบขมิบเหมือนกำลังสาปแช่งคุณเพชรตกใจจนผะล้มลงแล้วยายคนนั้นก็หายไป คุณเพชรจึงรีบไปเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้คุณพ่อฟังคุณพ่อก็ได้พาคุณเพชรกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุและทำพิธีตั้งศาลให้ใหม่หลังจากกลับมาถึงบ้านอาการของคุณเพชรก็ดีขึ้นจนเกือบจะหายเป็นปกติ แล้วได้โทรไปเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาทั้งหมดให้คุณเอฟังคุณเอบอกว่าผู้ชายคนที่ถือมีดยาวคนนั้นน่ะคือพ่อของคุณเอโดนงูกัดตายอยู่ในดงอ้อยแถวๆนั้นตอนที่ไปนอนเฝ้าอ้อยตอนกลางคืนเพราะชอบมีขโมยมาแอบตัดอ้อยไปขายและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดหลอนเพราะ GPS นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
If you're reading this now, odds are I've already left.